สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพลักษ์บัวมาศชื่อเล่นชื่อนิว อายุเจ็ดขวบ มาจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ตอนอยู่บ้านผมชอบเรียนหนังเฮ้ย ผมชอบเขียนหนังสือ บวกเลข ผมชอบคณิตศาสตร์ เพราะว่ามันเรียนง่าย แล้วมันก็ได้คิด คิดว่าไม่ค่อยดื้อ ซนอยู่ แต่ไม่เยอะ ที่ผมอยากมาบวชเพราะว่ามาทดแทนบุญคุณพ่อแม่เพราะว่าพ่อแม่เลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็กพ่อแม่เหนื่อย ขอให้แม่มาใส่บาตรผมนะครับ
ร่วมเรียนรู้พระพุทธศาสนาไปกับสามเณรปลูกปัญญาธรรมปี เก้า ทาง True Visions HD หนึ่งหนึ่งเก้า สามสามสาม และแอป True ID.